อืมเริ่มเป็นตะกินแล้ว มะนาวโซ่สองลูก
ส้ม
อืม
มัน
สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนเที่ยงเทงทุกคนเอ้ยมื้อนี้กะมีได้ไปสิเลยอยู่เฮินอยู่ซ่านะทุกคน มื้อนี้กะกำลังสิเกมเยอะตำมาหุ่งทุกคนเอ้ยกับสาวจาดมื้อนี้สาวจาดเพิ่นมีได้ออกไห้ออกหน้าได้อพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาส่นอัน
พัก พักหนึ่งมือ
ปักหนึ่งมือก็เลยพาเดียวอันคือจะกินตำมะหุ่งทุกคนเอ้ยเขาก็ไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นอยู่เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นไปหน้าซะดอก เขาก็อยู่เพิ่นกำลังสิเกมอันนั้นโซนเพิ่นตำมะหุ่งแล้วทุกคนเอ้ยกำลังสิคูดนะเพิ่นก็เดี๋ยวสิเบิ่งเพิ่นนะ
ทุกคนมันได้กลับมาเลาะเบิ่งมาหุง
เสียวสจาดอันคูดทุกคนเอ้ย ประเดะโนคือเก่ามื้อนี้ก็ มีสุดใส่จกมาบ่
นับแหละนะ มันปั่นเครื่องอยู่แล้วทำแล้วก็เออ
เออ เอ้ยเพิ่นอยู่เฮินทุกคนปั่นเครื่องไปอยู่เฮินทั้งเอ้ยทั้งน้องสุโจกสุจาดอะทุกคน
อยู่แล้วไม่
ดูน้ำเมะเมะเพิ่นก็มีสบายเด้ เมะเพิ่นเออเมะคอยกันดีกันได้ มีสบายทุกคนเอ้ยเป็นอัน เป็นเมยเป็นมึนภาษาผู้เฒ่าหั้นแหละ เพิ่นก็อันอายุก็หลายปีแล้วทุกคนเอ้ย เป็นเมยเป็นคือ แต่นี่ก็ค่อยแน่เนาะจ้ะเนาะ
อืม หน้านั้นยังเหลืออยู่สองถุง
เออ
เหมยละ แล้วแล้วนะเจ้านะสะ
แล้ววานซืนนี่เด้มือมืออันนั้นเด้
หน้านี่เจอแล้วได้หลายมือแล้วสามสี่มือแล้วมั้งหน้านะ
หลายหลายบ่อนทุกคนได้ไปดำนาเจ้าของแล้วก็ได้ดำซอยป้าเพราะว่าหน้าแบบเฮ็ดน้ำเดียวแล้วก็เนาะ
อืม
เพิ่นซอยโตโตซอยเพิ่นไปเมียตัวนะโตดตัว
มันมีเขาลูกกา
หลายคนก็ถามหลายอีหลีหรอทุกคนเอาเกือบจะคู่คลิปเนาะถามหาสาวจาดกับสาวปี้ มื้อนี้สาวจาดก็ได้มาแล้วทุกคนเอ้ยว่าเป็นเพื่อทีมทีมงานจะไปซิเลอร์ค่ะแล้วเว้า
โซปี้ก็หายตัวแล้วได้สัก
ขาดสาวปี้ทุกคนเอ้ยมามาขึ้นมาแล้ว
เออแม่เพิ่นมาแต่ไทยเด้ มาแต่ทำงานแล้วก็ไม่เห็นฮอดนายได้เห็นหน้าก็เพิ่นก็
อืม
มาแล้วก็จักหน่อยแล้วก็อยู่มือได้พี่ก็
เพิ่นเพิ่นก็ดำหน้าเด้อทุกคนไปดำหน้าแบบไปดำหน้าของพ่อหั้นนะ หน้าอัน นั้นแล้วแล้วมั้ง
อ่า
เห็นเมื่อคืนนี้สิเธอเป็นผู้สาวแล้วได้แต่งตัวปะนะ
อืมเพิ่นสั่งเครื่องเพิ่นไม่ได้สั่งสั่งเครื่องสำอาง
เอ
อืม
ออ้าแต่งหน้านะ
อืม
<laughs> บุหรี่อีพี่แล้วปะนี่
แต่งหน้า
แต่งหน้าแต่งแล้วไปล้างหน้าเงึดคักเงึดน้ำมัน แต่งหน้าแล้วไปล้างหน้า
แต่งแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้หมู่เบิ่งแล้ว
มื้อนั้นเจอไปล้างหน้าแล้วเสือมันทาลายดิมาล้างหน้าแล้วก็อ๋อทางทางหน้าและทางข้างนั่นสิทางเทิงน่ะติดผมเนาะ
อืม
บักภูมิไม่ได้แต่งมื้อนั้นนะ
อืม
สาวจนดาว บักภูมิอันแต่งหน้าวะ
มันสั่งมาคาร่ากับอายไลเนอร์ด้วยมาแต่งหน้านะ
เออ เราจะสั่งให้เพิ่นเอาซื้อตามแบบมันถูกบ่
อืม
มันถูกก็เลยสั่งแต่
แล้วก็มันจะได้เลย
คันถ้าเทียบเสื้ออันค่าขนส่งอีกเด้บัดนี้
อืม สั่งเซอร์แล้วมื้อแลงนี่เพิ่นสั่งเซอร์เด้เมื่อคืนนี้
อืม
เห็นว่าอันอีโจกอยู่เมื่อบ้านเนี่ยว่าอีโจกเมื่อบ้านตอนมื้อนี้สั่งเครื่องก็เฮาแล้วก็อลีบ่อลีบ่แต่ตีตะลุ่นเพิ่นยันมีผู้ไปเอาเครื่องเพิ่นก็สั่ง
เอออย่าสั่งเด้อเนาะแต่ว่าอย่ามันข้อยก็ว่าอย่าอย่าไปซื้อเบ็ดทุกคนเอ้ยอย่าไปซื้อเบ็ดคิดอันโตที่ว่าอันมันเขาเฮ็ดสำเร็จรูปเป็นไม้เพิ่นนั่นแหละทุกคน ที่เขาปั้นๆตึกอันนั้นปะเบ็ดปลากดเพิ่นเด้แต่ว่ายังมีจักยาราคาแพงอยู่ถ้าเราไปซื้อ
มาฮู้ก็ มันตกลงมากระแทะ
มันแต่
เดี๋ยวเราก็ขุดเอาเครื่องนึงทุกคน
ขูดมะฮุ่งอยู่ทุกคนจะจัดค่อยไปเอามาอันนั้นมากินนี่ ไปเอาอัน
มากระถิ่น
มะกะถิน แต่ว่าบิมีแม่แม่นถือสปีลอกเลยทุกคนเอ้ยว่ามะกะถินไม่มี ไปเบิ่งซะมีแล้วมะกะถินพี่เลยวะสั่นเยอะเข้าอ่ะจัด
ว่า
<laughs> กองก็เยอะเป็นมาๆแม่ๆได้พี่น้องเอ้ย มะฮุ่งก็พอดีตำแต่ว่ามันจะแตะครึ่งหนึ่ง
เพราะว่ามันตกบ่
อืม
มาหุงเพิ่นปีนบ่นะ
จัก
เห็นเขาเห็นเขาว่ากกมันหัก
ยันตัวนั้นมาจัก ฮะเขาครึ่งไว้อยู่เดี๋ยวนี้
อืมมันล้มแล้ว
อืมเขาครึ่งนะพอดีพอดีตามขุดไปขุดมาเนาะหนาเด้มะฮุ่งนี่เนาะเพราะว่าขุดได้หลายเติบมากอะได้เยอะไปเลย
กกมันตกตก
ไม่ได้จักเอาทุกคนเพราะว่าอันมันนั่นได้มันตอนใหญ่ขูดก็แซ่บคือเดียวขูดก็อ่ะทุกคนเสื้อก็เสื้อมาคิดมาคิดซุกมีมาคิดห้าวกินห้าวก็แพงแพงโลละเป็นแสนผู้บรินี้โลละร้อยกว่าบาทสองกว่าบาทสองกว่าบาทเลยก็เลยเสื้อมาคิดดิบทุกคนเอ้ยมากินห้าวกับเมิดแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปซื้อเพราะว่ามีเงินซื้อกินมาคิดดิบไปก่อนมาค่ะเสื้ออิสโจเพชรรู้จักจัดเอ้ย
อืมมา
ปีแบบเขาขายถือหรือเนาะว่ามะนาวมีมีน้ำไหมเนาะ
<laughs> มาเผ็ดดิบนะมันอันนั้นไงมันเผ็ด
อืมหืม
เท่าเลยมะนาวนะ
ห้าพันถือมาละพันแต่ก็มะนาวนะมาสามพันซ้ำนี้เนาะสามสองพันเนาะ
มาสองพัน
อันนี้มะนาวเขาปลูกเองแล้วเนาะไปเลย
จ้ะ เป็นน้ำเลยเนาะ
ตำมะฮุงมันต้องรสจัดนะทุกคนแบบได้กินน้ำเดียวแต่เออแบบนี้หรอโอ้ยเสียงดังเท่าวะเสิร์ชอันนี้ไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไปเอาแระก่อนมันนี่ถูกเลย นี่ทุกคนทีเด็ดของเราวันนี้นะคะ ประเดะเมียเขาเองเดี๋ยวไปเอามะขามมากินส้ม โอ้
เพื่อได้อัน
ยเสี่ยวอีกกุ้งนางห้อง
ป่าอันนั้นนะบ่ป่าปลากระเดิดนะบ่
โอ้ย
ไป
ปากกระเดิด
ไป ไปตึกมืออันอยู่บ้านบึงนะบ่
อืม
โน่เลยเนาะ
อืมแบกก็ห้องดีเลย ไม่ได้ตึกบ้านบึงตอนนั้นเลยทุกคน จังหน่อยลูกไปเอามะขามยังไปเอามะขามนะคะเพราะว่าเขาเอามาเฮอสามมื้อแล้วเนาะเหี่ยวแล้วมั้ง มากินส้มกับปลาแดะแล้วทุกคน ทางกันยะยะรถจักรนี่ไป ลำบากแท้ๆ
คันฝนตกนะถือว่าไปไม่ได้เลยเนาะ
อืม
มันก็พอแน่ละทางแต่ว่ามันก็ ยังอันนั้นอยู่เนาะ
มีแน่ กลัวจะได้ปีหน้ากันนะพี่
มันยะเลยวะเนาะ บัดทางแห้งน่ะ
ยามแรงก็ที่พูดอย่างนั้นแหละทางกัน
ทางแห้งน่ะ ไปสบายบัดถ้าฝนตกหน่อยนึงนี่ก็อันนั้นแล้วเนาะ
พอฝนตกแห้งนะมีเนี้ยอันนี้นะฝนตกลิ้นมันมือมันเว้นตกตลอดเลย
ถ้าบิมีมัก
คาดพักไม่เป็น
บิมีมาคิดอันมาคิดฮาวมักเลยเป็นสีแบบนี้
อืมที่จริงเพชรเท่าไดเลย
สีนี้จะว่า มันจัสมากเลย
แล้วกินยาแล้วยังไปเอามะขามเนาะ
อืม
ถ้าสาวโจกเอามากับเบียมาจ้ะปะเนี่ย
หอมเลย
เสียดายนี่มันก็ถิ่นดิบซึ มันก็ถิ่นอันนั้นซึถิ่นแก่ หน้าสลัดนะโดกโดกมันก็จะส่งไปเอาลงไปเอาไอพีเขาก่อน
หาเพื่อ
หน้าเขาสลัด
แล้วแล้ว
กระถินคือว่าเสียให้ดำหน้าผู้ไปเอาเนาะ แต่มันเป็นแบบเป็นกระถินพันธุ์เนี่ยมันกระถินใหญ่
เออ เฮ็ด
มันเป็นโดกกมันใหญ่
มะสตอซะ
อ่าเขาก็มากสตอขวามีนะก็
หน้าประโนมก็มีแล้ว
มีบ่
แต่ว่ามันหมดยามแล้ว อย่าเป็นละ
มันซิมาเซอร์พัก
หอมห่อหอมไป
มันมีแซ่บปลาเลอร์เพราะว่ามันเป็นมะเขือเทศ มันจะเกินคิวมัน
มันคิวเนาะมาเพชรดิบนะ
เออ เสียดายไม่ได้มากระถินนะทุกคนเราใส่ต้นหอมโบหอมอันนี้แทน
หอมเปรย์
สมหมดแล้วเนาะ
อืม
มันจึงแบบเพิ่มสีสัน อืมเพิ่มพ่นยุดยุดเอ้ย โอ้ กระตุก ไม่รู้ถามอีกกุ้งนางเบิ่งกระตุกเลย กระตุกน้ำกินนะแต่ว่าพี่ฮู้ว่าน้ำแซมีบ่ อืมเริ่มเป็นจะกินแล้วมะนาวโซ่สองลูก
ส่งมาสองลูกเลย
อืม โอเคปะแล้วทุกคน มาเคยเลยจ้ะ อืม
ก็บ่มีจัก
มันก็สิเป็นสีแบบนี้
จงพ่อแล้วกูว่ากูขล้นคือเห็นพักมันเลยจะพักกูทนเพิ่น เยอะตึงอันนะเยอะตึกอันท่าตึกอยู่ห้อยนะมึงปากอะ
อืม คันมีมะเขือห้าวเนาะสิเป็นตากินกว่านี้
มันก็เห็นห้อยกับไม่มี
อืม
แต่ก็แซ่บอยู่เลยทุกคน
มีแต่กินกับ
ขอบคุณกับบิมี่
ไป ไปหาซื้อข้าวปุ้นแต่ว่ามันไม่ได้ทุกคน
เออ
เขามีขายมั้ย
ชนกล้องได้กว่า
เอาเท่าไหร่
มาเด้อทุกคนมากินน้ำเดียวเด้อ
มาเริ่มคนมากินตำมะฮุ่ง
มาเด้อทุกคนมากินน้ำเดียวเด้อ
อีจกบังก็เต็ม มันมันกลุ่มเมื่อกลุ่มแล้วเด้อเพราะว่ามันมีขึ้นหรือว่ามันมีเพชรกินได้หรอ
โอ้ย
ข้าวเรียนทุกคน
มันเผ็ด
อืม อืม มีบักอร่อยจัง อืมก็ไม่มีเพชรแก้ว
หืม
แนะนำเอาคลิปมากัด
มันกับเผ็ดด้วย
อืม
มันเผ็ดมาคิดน่ะ
โดนจ้ะ อืมมีทุกคนมันกินสบายมันมีทุกคน
ว้า
อีกนางเฮ็ด
หน่อไม้ก็จืดค่ะ
ไปกัน
คุณเล่มือคุณเจ้าช่วย ช่วยมือมือนี้เราไป ของมัน
อย่ามันเข้ามัน
กินกล้วย
อืม อืม
หืม
ยืนจ้ะ มันยืนลงมาเลยเวลามันยืนเยอะมันหนังยองยอ ต่อไปประมาณนี้
ให้หนูเป็นผู้หญิง
ฮัลโหล